ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ปรีดาสุทธิจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชลบุรี เขตห้า อำเภอพนัสนิคม อำเภอเกาะจันทร์ พรรคเพื่อไทยครับ
อ่า ให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่างานวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ครับก็เป็นการคิดของพี่น้องชาว เกษตรกร ของที่จริงแล้วที่จัดครั้งแรกก็คือหมู่หนึ่งตำบลท่าบุญมี ช่วงตรงนั้นก็จะเป็นมีพี่น้องเกษตรกรนั้น ทำนาเป็นจำนวนมาก พอถึงเลิกทำนานั้นผมว่า สัตว์ที่สำคัญที่สุดในการเกษตรในการทำไร่ไถนาคือ ควายหรือกระบือ ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าบุญมีภายใต้ท่าน นายกสมยศ พันธสอนก็มีดำริที่จะ จัดการวิ่งควายก็ถือว่าวิ่งควายนั้นเป็น ประเพณีโบราณโบราณของพี่น้องจังหวัดชลบุรี พี่น้องชลบุรีนั้นจะมีวิ่งควาย ร้อยกว่าปีแล้วฮะที่ในหน้าศาลากลางจังหวัดแต่คือวิ่งควายบนบก แต่ที่จริงแล้ว การวิ่งควายนั้น ก็ในประเพณีที่เกษตรกรนั้นจะมาวิ่งคาดหรือว่าวิ่งคาดหรือวิ่งในทุ่งนา ก็เลยก็เลยคิดแล้วก็จัดกันขึ้นมาครั้งนี้ก็เป็นปีที่สาม ก็ย้ายจากหมู่หนึ่งมาจัดที่ตรงนี้ ก็มีนักท่องเที่ยว แล้วก็มีพี่น้องประชาชนมีควายพันธุ์ดีๆนั้นมาโชว์ให้กับ พี่น้องประชาชนดูเนื่องจากตอนนี้นะ ควายและกระบือนั้นมีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็มีผู้เลี้ยง ไม่ใช่ว่าผู้เลี้ยงไปประกอบอาชีพนะผู้เลี้ยงเพื่อสวยงามเพื่อเป็นการแข่งขันก็มีควายตัวหนึ่งหลายๆล้านถือว่าก็เป็นทำให้ เกษตรกรนั้น ถ้าเลี้ยงควายสวยๆก็มีโอกาสที่จะขายควายตัวละเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้ก็ถือว่า เสริมอาชีพอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากการทำไร่ไถนาแล้วครับ
แล้วพื้นที่ที่ใช้ในการจัดเนี่ยเราคัดสรรยังไงครับเราเลือกยังไงครับ
คือพื้นที่ตรงนี้ที่จริงแล้ว ก็ยังคุยกับท่านนายกอยู่แล้วก็ท่านสมาชิกท่านกำนัน เราจะต้องต่อไปนะถ้าเราจะจัดเป็นประเพณีทุกปีหรือเป็นการแหล่งท่องเที่ยว เราจะต้องหาพื้นที่ที่พื้นที่หลัก คือจัดตรงไหนก็ตรงนั้นคืออาจจะเป็นเอ่อทางอบตหรือเอ่อทางกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องเช่าที่ตรงนั้นน่ะ มีลานมีลานมีอะไรให้พร้อมแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวที่ต่างชาตินั่นน่ะถึงปีเนี่ยต้องจัดทัวร์มาลงดูต้องจัดเป็นใหญ่เลยถึงจะอ่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งให้กับของอ่าพี่น้องชาวไทยที่มีการวิ่งควายให้ให้ได้ชมกันทั่วออกไปทั่วโลกได้ครับ
เอออันนี้เป็นความคิดที่ดีมากนะครับจากที่เคยเห็นประเพณีแข่งวิ่งควายในชลบุรีมาเนี่ยมีได้ยินท่านพูดครั้งแรกว่าจะดึงให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ มันจะเป็นจริงได้ขนาดไหนครับ
คือที่จริงแล้วทุกอย่างนะผมว่าถ้านักท่องเที่ยวลงมาในจังหวัดชลบุรีลงมาในจังหวัดชลบุรีลงมาใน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 ประเทศไทยเนี่ย ผมก็มีความคิด เอ่อ อำเภอเกาะจันทร์น่ะเรามีอ่างเก็บน้ำรัชโลธร ผมมีเอ่อโครงการที่จะทำสกายวอล์กอีกโครงการหนึ่ง ถือว่าถ้ามาในชลบุรีมาอำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์ล่ะ นักท่องเที่ยวจะต้องมาดูหลายอย่างเรามีโคกพนมดี เรามีจักสานเรามีการวิ่งควายเรามีซอฟต์พาวเวอร์เรามีอ่างเก็บน้ำ เขื่อนรัชโลธรเรามีเอ่อ สกายวอล์กต้องทำได้อย่างคือมาครั้งหนึ่งเนี่ยต้องดึงดูดนักท่องเที่ยวสี่ห้า ชมแล้วก็ เงินครับส่วนมากจะต้องคือคนมาเนี่ยต้องใช้เงินหนึ่งน้อยๆมาถึงก็ต้องมา ยังดื่มเออมากินส้มตำดีกว่าถ้ามากินส้มตำบ้านผมเนี่ย ชาวบ้านก็ขายมะละกอได้ นะเติมน้ำมันปั๊มเปิ้มเนี่ยข้าวแกงข้าวเกิงเนี่ยขายได้หมด ก็ถือว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียว ที่มหาศาลได้ได้ได้ลงทุนน้อยแต่ได้ผลกำไรเกินคุ้มนะเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ครับ
เรียน ท่านอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าจังหวัดชลบุรีท่านกำนันจันจิราทองถนอมกำนันตำบลท่ามีประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเกาะจันทร์ท่านผู้ใหญ่ท่านสมาชิกทุกท่านครับกับผมนายสมยศพนัสอนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามีในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรมประเพณีวิ่งควายท่าบุญมีขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรมประเพณีวิ่งควายท่าบุญมีโดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าบุญมี สอง เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่และวัฒนธรรมของชาวนาไทย สาม เพื่อเสริมสร้างความสุขความรักและความสามัคคีให้เกิดแก่ประชาชนในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลท่าบุญมี สี่ เพื่อปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ประเพณีในครั้งนี้ได้จัดการแข่งขันควายทั้งหมดหกรุ่นดังนี้ หนึ่ง รุ่นใหญ่ สอง รุ่นจิ๋วใหญ่ สาม รุ่นจิ๋วเล็ก สี่ รุ่นจิ๋วพิเศษ ห้า รุ่นซุปเปอร์จิ๋ว หก รุ่นป้ายแดง ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณเป็นเงิน สองแสน บาทจากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าบุญมีตลอดจนวัตถุอุปกรณ์และได้รับการอำนวยความสะดวกในการจัดสถานที่ที่ใช้ในการแข่งขันจากผู้ใหญ่คงฤทธิ์บุญทาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าบุญมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและทุกคนที่เกี่ยวข้องในการกิจกรรมในครั้งนี้ในการนี้จึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรมประเพณีวิ่งควายท่าบุญมีขอเรียนเชิญครับผมขอบคุณครับ
ครับท่าน กำนันสมยศพนสร อดีตกำนันนะครับท่านนายกสมยศพนสร นายกองค์การมหาส่วนตำบลท่าบุญมี ท่านกำนันจันจิราทองถนอมประธานชมรมกำนันบ้านอำเภอเกาะจันทร์ ท่านรองนายกบุญทาท่านรองนายกเล็กทั้งสองท่านท่านประธานสภา ท่านเลขาท่านผู้บริหาร ตลอดจน ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่าน โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่คงฤทธิ์เจ้าของพื้นที่หมู่เจ็ดในวันนี้แต่ ทราบข่าวไม่มีควายมาวิ่งเลย ครับเนื่องจากจากที่ท่านนายกได้กล่าว วัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันประเพณีวิ่งควายหรือส่งเสริมการท่องเที่ยวของพี่น้องชาวตำบลท่าบุญมี ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่มีความคิดที่สร้างสรรค์เนื่องจากสองอำเภอนี้ ไม่น่าจะมีที่มีประเพณีวิ่งควายหรือการแข่งขันวิ่งควาย ผมได้พูดกับหลายๆท้องถิ่นถ้าเรามีการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ดี โดยเฉพาะควายไทยนั้น เป็นประเทศเดียวในโลกมั้งที่มีการแข่งขันโดยเฉพาะชลบุรีนั้น เรามีประเพณีวิ่งควาย ประมาณเกือบสองร้อยปีหรือสองร้อยกว่าปีที่จังหวัดชลบุรีโดยตลอดแต่คือนั้นมันเป็นวิ่งควายบกตอนนี้คือวิ่งควายวิ่งคาดก็ถือว่าวิ่งคาดนั้นผมว่าพี่น้อง หลังจากเสร็จทำไร่ทำนาหรือก่อนทำไร่ทำนานั้นก็มีการเอางัวควายมาแข่งขันผมว่าก็หนึ่งเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวประเภทหนึ่งแล้วก็เป็นการเพลิดเพลินหรือให้พี่น้องหลายๆท่านเอาควายที่สวยงามนั้นมาโชว์ถือว่าตอนนี้ควายหรือกระบือนั้นมีราคาค่อนข้างสูงและมีประกอบการเป็นธุรกิจในการเลี้ยง ควายที่สวยงามราคาตัวเป็นหมื่นเป็นแสนหรือตัวละหลายๆล้านบาทก็อยากจะให้ องค์การมหาส่วนตำบลท่ามีนั้นที่มีความคิดที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยว ตลอดจน พี่น้องประชาชนชาวตำบลท่าบุญมีเนื่องจากสนามการแข่งขันนั้นก็อยากจะให้ท่านนายกท่านทีมงาน ครั้งต่อไปผมว่าคงจะหาสถานที่ที่มาตรฐานการที่หาสถานที่มาตรฐานนั้นเราจะกำหนดวันได้ต่อไปนั้นอาจจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศลงมาดู ถ้าเรามีวันเวลาที่มีความพร้อมหรือเดือนหนึ่งเราวิ่งกี่ครั้งไม่จำเป็นถ้าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้นเราจะมาวิ่งปีละครั้งถ้าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวเราอาจจะวิ่งเดือนละครั้งก็ได้ถ้าเรามีนักท่องเที่ยวแต่ถ้าเรามีนักท่องเที่ยว มาดูประเพณีวิ่งควายหรือวิ่งการแข่งแข่งขันนั้นเราอาจจะมีหลายๆอย่างที่อำเภอเกาะจันทร์เรานั้น มีสิ่งที่ดีอีกคืออ่างเก็บน้ำรัชโลธรผมนั้น วันนั้นท่านนายกแล้วก็ท่านกำนันท่านผู้บริหารหลายท่านก็ได้เชิญ อาจารย์วัดเขาตะแบกมาดูที่ เขื่อนรัชโลธรแล้วก็ วัดเขาน้ำนมเนื่องจากนั้นผมนั้นได้มีความคิดที่อยากจะทำสกายวอล์กหรือที่เราเรียกกันสะพานกระจกเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวนั้น มาเที่ยวแล้วก็มาชมแล้วก็มาดูความสูงความเสียวและต่างๆถ้าเราทำได้ผมว่าหลายๆอย่างเรามีการวิ่งควายเรามี <coughs> สกายวอล์กเราอำเภอพนัสนั้นเราจะมี จักสานเราจะมีที่เลี้ยงควายอีกหลายที่นะที่ที่ที่ผมไปดูมาถ้านักท่องเที่ยวมาในอำเภอพนัสอำเภอเกาะจันทร์นั้นลงจากทัวร์ปั๊บสามารถมาดูสักสี่ห้าแหล่งนั้นผมว่าก็จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะสร้างรายได้เสริมรายได้อย่างน้อยๆแม่ค้าแม่ขายนั้นสามารถขายของได้อย่างน้อยๆทั่วโลกก็รู้จักอำเภอพนัสอำเภอเกาะจันทร์ก็ฝากท่านนายก แล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่ท่านกำนันถ้าเรามีความคิดที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลภายใต้ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนั้นได้ให้ความสำคัญ วันนี้เมื่อวานนี้ท่านนายกเศรษฐานั้นก็ไปดูที่ศรีสะเกษอีกหลายจังหวัดที่ท่านให้การสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวก็อยากจะให้พวกเราช่วยคิดเรื่องการท่องเที่ยวผมคนเดียวนั้นแม้แต่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนเดียวของพรรคเพื่อไทยของภาคตะวันออกก็คนเดียวก็ไม่สามารถที่ทำได้ถ้าปราศจากพี่น้องประชาชนและก็ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่นั้นร่วมด้วยช่วยกันช่วยคิดช่วยหาทางออกช่วยสร้างสรรค์ครับก็ขอให้การจัดงานประเพณีวิ่งควายหรือการส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้นขอให้ทำไปทุกปีหวังอย่างหวังเป็นอย่างยิ่งนะแล้วก็ก็มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจบัดนี้ได้เวลาอันควรฤกษ์แล้วผมก็เปิดโครงการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมการวิ่งควายตำบลท่าบุญมีณบัดนี้ขอขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นรอบรองชนะเลิศนะเอาทั้งสามคันเข้าไปวิ่งในรอบชิงชนะเลิศต่อไป นะใครเข้าที่หนึ่งใครเข้าที่สอง ใครเข้าที่สามไม่สำคัญหรอกครับนะทั้งสามคันได้เข้ารอบทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นของท่านกำนันอนุชาท่านยศสมศักดิ์ท่านกำนันสุวิทย์นะกำนันสองนายกหนึ่งนะนายกอยู่ตรงกลางนะขนาบเรียกกำนัน <laughs> ทั้งสองรูป ไม่รู้ว่ากำนันหรือว่านายก จะมาในรอบรองชนะเลิศรอบนี้นะครับ
ถ่ายไปนี่เลย
ตีละอ้าวบอกแล้วลูกที่สาม มันจะหมุนไปเข้าตูดลูกที่สอง นะอยู่ห่างๆกันจะวิ่งสบาย นะพื้นที่กว้างนะกว้างดีเลยนะครับสำหรับสนามท่าบุญมีนี่นะครับนะ พื้นที่กว้างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่พื้นที่มีพอให้นักกีฬาได้หมุนอย่างสบายๆเลยนะครับ ก็มาสบายๆเอาละลูกสาม เดินมาให้เสมอกัน บางคู่ก็จับได้แล้วตัวซ้ายตัวขวาเอาปล่อยมาแล้วมาแล้วครับโอ้โหไม่ธรรมดาต้นทาง เร็วจัดมาทั้งสามคันเลยนะครับ ใครนำ ใครนำลูกสามลูกหนึ่ง อ๋อ อ่าจะดูตามสายตาแล้วนะครับเข้าไปวิ่งในรอบชิงชนะเลิศทั้งสามคันครับท่านผู้ชม นะมองไกลๆก็เหมือนลูกสองเข้ามา คันแรกนะเข้ามาเป็นคันแรกนะครับ เบอร์สองของกรอบสุภาพครับ สนามภาพมันก็ชัดเจนนะครับ รู้สึกว่าลูกสามจะหันหลังให้ท่านผู้ชมทางปลายสนามอยู่นะครับหันออกมาแล้ว หันออกมาแล้วนะครับลูกสี่หันหน้าอยู่ลูกสามกำลังจะหันออกมา ลูกสอง เบอร์หนึ่งหมุนออกมาใหม่ เบอร์สองนี่ยืนอยู่แล้ว นะเห็นลางๆเนี่ย อืมใช้ได้แต่ยังใช้ไม่ได้นะครับยังใช้ไม่ได้ มองไกลๆยังฉันยังไม่ตายหมุนละลูกสามหนุนหมุนบ้างละลูกสี่ไม่ อืม เออ เออใครเป็นใครใครเป็นใคร ใครเป็นใคร ใครเป็นใคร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 ใครแซงใครไปสนามใครแซงใครไปสนามใครแซงใครไปสนามโอ้โห รอผลเป็นทางการจากคณะกรรมการปลายสนามอีกครั้งครับท่าน โอ้โห สุดยอดจริงเวลามานะครับสะใจท่านผู้ชม อืม เอาละครับเดี๋ยวรอผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งได้ที่สอง เบอร์สามได้ที่สามเบอร์เสียงนกหวีดลากยาวเลยครับ แม่ กับแม่ โทรมาเลยนะครับนะ ลูกที่หนึ่งมาแล้ว แม่สำหรับลูกสองได้ไม่มา แม่ เอาไง มาแล้ว มาแล้วใครมาใครพร้อมใครมาใครเร็วใครจัดใครมาโอ้ อ่า อ่า สุดยอด สุดยอดแม่ เดี๋ยวฟังผลเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะ ฟังผลเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ประกาศผลแล้วตัวผมก็จะมอบไมค์อันนี้ให้กับพิธีกร สุภาพสตรีนะครับนะประกาศผลรางวัลต่างๆนะเออตรงนี้นะครับนะก็ผมก็ต้องสวัสดีทุกท่านไว้ตรงนี้ด้วยขอผลหน่อยหนู <laughs> รอผลจากปลายสนามสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะ รอผลจากปลายสนามสักครู่หนึ่งท่านผู้ชมนะครับ